เจ๋งดอกจิก สาบานตัวไม่ใช่แก๊งตบทรัพย์ แต่ผลลัพธ์อาจเป็นตรงกันข้าม สวัสดีครับ ทนายพรรคเม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้มาติดตามข่าวของคุณศรีสุวรรณที่เป็นข่าวโดนจับไปเนาะว่าโดนเรื่องเป็นแก๊งตบทรัพย์ โดยความผิดมันอยู่ในข้อหาความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ในหมวดกรรโชกทรัพย์ ก็คือขู่ว่าจะทำอะไรถ้าคุณไม่ให้ผลประโยชน์เป็นทรัพย์สิน แล้วการการกระทำมันสำเร็จแล้วด้วย ได้เงินไปแล้วด้วย ไม่ว่าจะเรื่องการโอนไปก่อนหน้านี้ หรือว่าการที่นำเงินห้าแสนไปแขวนล่อซื้อให้ตำรวจไปตามจับ <coughs> ทีนี้เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คุณเจ๋งดอกจิก ก็ได้จัดการแถลงข่าว ก็ต้องการขอความเป็นธรรมประมาณนั้น ก็เรียกสื่อมา ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า คุณเจ๋งดอกจิก คุณศรีสุวรรณเนี่ย เขามีความสามารถในการประสานสื่อ ประสานทีมงานผู้ใหญ่ในรัฐสภานะ ประสานสื่อมาทำข่าว แล้วก็ประสานผู้ใหญ่มารับเอกสารเรื่องเรื่องร้องเรียนอะไรเหล่านี้ ก็อาชีพเขาอะเนาะอ่ะก็เป็นความสามารถในการประสาน ทีนี้พอนักข่าวมารวมกันแล้วตั้งโต๊ะแล้ว เขาเตรียมอุปกรณ์มามีเป็นพานน่าจะทองเหลืองอ่ะแล้วก็มีเป็นมะลิวางเอาไว้ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าสูตรการสาบานตัวมันเป็นยังไง ที่มาที่ไปเรื่องประเพณีพวกนี้ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้ช่ำชอง แต่ลักษณะมันเป็นพานแล้วก็มีดอกมะลิวางไว้บนพาน ก็ยกเหนือหัวขอสาบานว่าเขาเนี่ยไม่ใช่แก๊งตบทรัพย์ เขาเพียงแค่ประสานให้ต้องการช่วยเหลือภรรยาของอธิบดีกรมข้าวเท่านั้น โดยสาบานว่าถ้าผมเป็นแก๊งตบทรัพย์ ขอให้ผมมีอันเป็นไป หากผมไม่ได้เป็น ขอบารมีพระแก้วมรกตศาลหลักเมืองช่วยจัดการกับคนดังกล่าว คนที่กล่าวหาผม ให้ไม่มีที่อยู่ ให้ทุกข์ใจกว่าผมร้อยเท่าพันเท่า ขอให้บุคคลที่กล่าวหา ขอให้มีอันเป็นไปทั้งครอบครัวอย่าได้ผุดได้เกิด ถ้าผมไม่ได้เกี่ยวกับแก๊งตบทรัพย์ ขอให้ผมเจริญขึ้นเจริญขึ้นเรื่อยๆ เออ สาบานยังไงให้เหมือนด่าให้เหมือนแช่ง <laughs> อันนี้เรียกเรียกแช่งหรือเรียกสาบาน เนาะสาบานคำเดียวว่าผมไม่ใช่ ทีนี้ <coughs> ไอ้การออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวดังกล่าว ผมไม่ทราบว่า คุณเจ๋งดอกจิกมีทีมทนายดูแลหรือยังครับ เพราะว่าการกระทำดังกล่าวในสายตาผม ผมก็เป็นทนายคนหนึ่งผมเป็นผู้ใช้กฎหมายคนหนึ่ง การกระทำดังกล่าวอาจจะทำให้ คดีที่คุณเจ๋งดอกจิก โดนอยู่ในขณะนี้ กลายเป็นคดีที่ดิ้นไม่หลุด เพราะอะไร เพราะอะไร มัน มีอยู่ว่าคุณเจ๋งดอกจิกเนี่ยออกมาพูดว่า แค่หวังดีแค่ประสานงานให้เฉยๆ ไอ้ผลของการพูดแบบนี้เนี่ยแปลว่าอะไร มันแปลว่าตัวคุณเจ๋งดอกจิก รับ ในคลิปเสียงที่หลุดมาก่อนหน้านี้ ว่าคนในคลิปนั้นเป็นตัวคุณเจ๋งดอกจิกเอง ต้องพูดอย่างนี้ก่อนหลักฐานการเป็นคลิปเสียงหรือว่าคลิปแอบถ่ายเนี่ย จริงๆแล้วตามฎีกา เป็นหลักฐานที่นำมาใช้ไม่ได้ เขาถือว่ามันเป็นหลักฐานที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย อย่างไรก็ดีคลิปดังกล่าวเนี่ยร่อนไปทั่วอินเทอร์เน็ตแล้ว ก็ จริงๆเป็นเกมของภรรยาอธิบดีข้าวนะต้องยอมรับว่า เป็นหญิงแกร่งจริงๆได้เป็นภรรยานี่ก็ทำบุญมาเยอะ เออ เขา วางเกมไว้แล้วที่ส่งคลิปดังกล่าวให้สื่อ มันจะได้เป็นคลิปที่ได้ยินกันทั่วถึงทั่วกัน ทีนี้ พอมันกลายเป็นข่าวมันกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนได้ยินแล้วเนี่ย ศาลจะ บอกว่าคลิปนี้ใช้เป็นหลักฐานไม่ได้มันก็พูดยากเพราะมันอยู่กับดุลพินิจศาลด้วย ผมเชื่อว่าศาลจะต้องดูคลิปนี้อย่างแน่นอนหนึ่ง สอง พอคุณเจ๋งดอกจิกพูดมาแบบนี้ มันเลยกลายเป็น เรื่องของการ รับสาบานตัวด้วยนะ รับแล้วว่า คุณเจ๋งดอกจิกได้มีการกระทำดังกล่าวจริง มีการโทรไปประสานเรื่องนี้จริงๆ โดยคลิปเสียงดังกล่าวถ้าเอาใจความสำคัญเท่าที่ผมจำได้เท่าที่ได้ฟัง มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมาบอกว่าให้เขาเนี่ยไปเคลียร์กับสอเสือ เคลียร์กับสอเสือคนเดียวจบเลย คนอื่นไม่ต้องสนใจ ต้องสอเสือคนเดียว เออ รายเล็กน้อยไม่สนใจ เคลียร์สอเสือ สอ สอ สออะไรวะ บอกสอเฉย ไม่ได้บอกสอเสือ มันต้องเป็นสอสลาเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ อืม สอเสือ สอ สออะไรไม่รู้ อย่างนี้ <coughs> พอเขารับแล้วว่าเป็นผู้ประสานให้เนี่ย อ่ะ ไปประสานโดยบริสุทธิ์ใจเขาว่าอย่างนั้นไม่รู้เรื่อง แต่ต้องเคลียร์กับสอนะ ต้องเคลียร์กับสอ ผมมองว่าอย่างน้อยๆเกมนี้ คุณเจ๋งดอกจิก ไม่รอดจากคดีกรรโชกทรัพย์แล้ว ต่อให้คุณเจ๋งดอกจิกไม่จะเป็นคนได้รับทรัพย์ หรือเป็นคนวางแผนก็ตามนะ อย่างแย่ๆผมมองว่าอาจจะเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือในการกระทำความผิด ตามมาตรา แปดสิบหก ในฐานะผู้สนับสนุนนะ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบหก ผู้ใดกระทำประการใดๆอันเป็นการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกในการกระทำความผิด หรือขณะกระทำความผิด แม้ผู้กระทำความผิดมิได้รู้ถึงการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกนั้นก็ตาม ผู้นั้นเป็นผู้สนับสนุน ต้องระวังโทษ สองในสามส่วนของโทษที่กำหนดไว้ นี่คือข้อกฎหมายย่อยที่ผมมองว่าดิ้นไม่หลุดแน่นอน อย่างน้อยๆคุณก็ให้ความสะดวกคุณศรีสุวรรณแล้วแหละ ว่ามันจะสะดวกในการได้รับเงินจากภรรยาอธิบดีกรมการข้าว สองในสาม โทษเท่าไหร่โดน สองในสามส่วน แล้วต่อมามันจะลามไปถึงทีมงานคุณคนอื่นๆด้วยที่โดนคดีนี้ เช่นคุณศรีสุวรรณนี่เอง เพราะเขารับว่าเขาประสานให้สอเสือ สอบอกสอ เออ เขาประสานให้สอ ก็แปลว่าประสานเพื่อสอจริงๆ มีการกระทำนั้นจริงๆ การว่าการออกมาแถลง ผมก็ไม่รู้จะแถลงกันเพื่ออะไรนะ เออ ผมพูดหลายทีแล้วว่า ถ้าเป็นคดี ถ้าผมเป็นทนายนะ พูดให้น้อยที่สุด หลายๆท่าน มักจะต้องการความความความเห็นชอบความ ยอมรับจากสังคมต้องการ เขาเรียกว่าไงฝืนกระแส อย่างคุณศรีสุวรรณเนี่ยเขารู้งานเขาเก็บตัวเลยเออถ้าผมเป็นทนายผมจะ ให้ทำอย่างนั้น เพราะว่าไอ้ทุกการกระทำทุกคำพูดของเราเนี่ย ยิ่งคุณไปพูดออกสื่อด้วยเนี่ย มันถูกเก็บไว้เป็นหลักฐานในชั้นศาล คุณพูดอะไรออกสื่อแล้วคุณไปพูดในชั้นศาลไม่ตรงแม่งก็มีปัญหาแล้ว นะ อาจจะโดนเรื่อง เบิกความเท็จต่ออีกอ่ะพูดไม่ตรงกันนี่หว่ามึงพูดอย่างนี้ตอนมึงออกสื่อนี่หว่าพูดครั้งแรกพูดอย่างนี้พูดออกสื่อพูดอีกทีนึงพอไปชั้นศาลไปเบิกความพูดอีกอย่างนึง ไอ้เย็ดแม่แล้วอันไหนมึงความจริงวะแต่โกหกแล้วแน่แหละอย่างอย่างน้อยต้องมีเรื่องโกหกแหละ พอพูดไม่เหมือนกันคนเราแม่งสมองไม่ดีขนาดนั้น พูดหลายครั้งบางทีก็ไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไม่เคยแนะนำให้ออกสื่อไม่เคยแนะนำให้ ต้อง ออกมา เขาเรียกว่าอะไรตั้งโต๊ะแถลง หรือมาพูดให้การใดๆเงียบไว้ฉลาดที่สุดนะ เพราะฉะนั้น เกมนี้ นอกจากไม่มีประโยชน์สาระหาเหวผมไม่เชื่อว่าประชาชนจะ เชื่อคุณเพิ่มขึ้นพอคุณสาบานตัวปุ๊บมึงคนดีทันทีอะไรอย่างนี้เหรอ คนไทยเป็นขนาดนั้นเลยเหรอผมก็ไม่รู้นะว่า แค่ประนมมือสาบานตัวหรือแช่งเนี่ย มันจะทำให้คนทั้งประเทศเข้าข้างคุณ กลับกันมันกลับมีผลอย่างที่ผมบอกดังกล่าวเนี่ย ก็ ขอให้โชคดีแต่ส่วนตัวผม หนึ่งเลย การทำคดีเนี่ย โดยเฉพาะคดีของฝั่งตำรวจอัยการส่งเรื่องมาฟ้อง มักจะมีหลักฐานให้ เชื่อค่อนข้างชัดแล้ว ว่า ทำผิดจริง คือการทำคดีขึ้นฟ้องศาลเนี่ย มันก็มีเรื่อง เสียเครดิตเหมือนกันนะ ถ้าเกิดส่งสำนวนตำรวจส่งสำนวนไม่ดีไปอัยการอัยการก็ด่าตำรวจ อัยการส่งไปศาลไม่ดีหลักฐานไม่ครบ ศาลเขาก็เหม็นเขม่นอัยการเหมือนกันเอาอะไรมาฟ้องเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาทำการกันเป็นขั้นเป็นตอนเป็น เขาเรียกว่าไงส่งงานต่อกัน มึงไม่มีหลักฐานอะแต่มึงเอามาฟ้อง ไม่เชื่อไม่น่าเชื่อว่าทำแต่เอามาฟ้อง เขาก็ข้างบนเขาก็เขม่นลงมา เพราะฉะนั้น ศาลโดยทั่วไปแล้ว มักจะเชื่อ อัยการเชื่อตำรวจเพราะอะไร เขาเป็นบุคคลภายนอกที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคดี คุณศรีสุวรรณคุณเจ๋งดอกจิกจะเข้าคุกไม่เข้าคุกตำรวจไม่ได้อะไรด้วยเลยอัยการก็ไม่ได้อะไรเขาทำตามหน้าที่นี่คือสันนิษฐาน ของฐานของศาลนะนะเพราะฉะนั้นคดีที่ตำรวจอัยการยื่นฟ้องมา มักจะรอดยาก ยากกว่าคดีที่ทนายฟ้องเพราะทนายบางทีก็ ฟ้องไว้ก่อนอันนี้อันนี้พูดกันในฐานะ คนในอาชีพนี้ ฟ้องไว้ก่อน เพื่อมาเคลียร์กันได้หลักฐานบางทีไม่ครบข้อกฎหมายบางทีไม่ได้เข้าเป๊ะแต่ฟ้องไว้ก่อน ผมก็แนะนำให้ฟ้องไว้ก่อนว่า เฮ้ยมันมีแนวโน้มจะเข้า ก็อย่างน้อยก็ฟ้องไม่ทำอะไรมันก็ไม่ได้เรื่องอะไรฟ้องแล้วเรียกมาเคลียร์ เคลียร์ได้ก็จะได้จบง่ายๆเออเคลียร์ไม่ได้ค่อยคุยกันอีกทีอ่ะนั้นมันกระบวนการมันง่ายกว่าอย่างทนายฟ้องเองเนี่ยทนาย มองว่าเข้าข้อนี้ก็ยื่นฟ้องเลย แต่ตำรวจเขาทำงานเป็นขั้นเป็นตอนตำรวจต้องรวบรวมหลักฐานส่งอัยการอัยการรวบรวมสำนวนเขียนสำนวนส่งศาล เพราะฉะนั้น คดีที่อัยการฟ้อง มักจะหลุดยากกว่าคดีที่ทนายฟ้องเอออันนี้เป็นเบื้องต้นเลย เพราะศาลเชื่ออัยการมากกว่าหนึ่ง สองเขาทำการอย่างนี้กัน อัยการเขาก็ ต้องรับเรื่องที่เชื่อว่าผิดแน่ๆเขาถึงจะฟ้องได้อ่ะล่าสุดอย่างคดีลุงพลเงี้ย โอ้โห แฟนคลับทั่วประเทศผมก็ไม่เข้าใจไปนั่งให้แสงกันทำไมตกลงพี่ศรีนี่มีแฟนคลับจริงหรือเปล่า เออกองอวยหรือกองแช่งผมไม่รู้เนาะ เอาเป็นว่า หลุดยาก แต่ ถ้าไม่หลุด ขึ้นมา สวยสองเท่าเพราะถ้ารับสารภาพลดโทษครึ่งหนึ่ง แต่ พอคดีมันร้ายแรง โทษมันร้ายแรง มันคุกแน่นอน ต่อให้รับสารภาพยังไงก็คุก มันจะกลายเป็นว่า เฮ้ยต้องสู้ว่ะ แต่ข้อหากรรโชกเนี่ย เกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยทั่วไปแล้วปัจจุบันนี้ เท่าที่ผมเห็นมานะหลักเกณฑ์อยู่ว่าก็ต้อง ชดใช้เงินในส่วนที่กรรโชกเขามา เออ อย่างน้อยครึ่งหนึ่งก็ยังดีจะมีแนวโน้มให้รอลงอาญาแต่ถ้าเงินมันเยอะไม่ชดใช้เลยชดใช้นิดเดียว ศาลก็ลดโทษให้ได้ไม่เยอะ เนาะ โอเค นี่ก็เป็น บทวิเคราะห์ จากการกระทำที่มันเกิดขึ้น ของของคุณเจ๋งดอกจิกเนาะ ก็ออกมาแถลงข่าวแล้วก็ ฝังตัวเอง ผมไม่รู้ว่าปรึกษาทนายหรือเปล่า หรือว่าคุยกับเจ้าที่เจ้าทางศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระแก้วมรกตอะไรไม่รู้แหละ เออ ปรึกษากันหน่อยก็ดีนะครับ ไอการกระทำพวกนี้บางทีก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่กลายเป็นการขุดหลุมฝังตัวเอง ก็ขออนุญาตนะ นี่นี่ผมพูดในแนววิเคราะห์ว่าไอ้การกระทำมันมันอาจจะมีผลอย่างนี้ ก็ จะโดนฟ้องไหมเนี่ย เห็นเห็นเขาขู่ว่าจะฟ้องอยู่ เออ เอาเป็นว่าผมวิจารณ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจเฉย ถ้ามันกระทบมันทำให้คุณเสียชื่อเสียงอย่างไร ก็ขอโทษด้วย แต่นี่คือผมพูดตรงๆ ผมไม่ผมไม่ได้บอกว่าคุณทำ แต่คุณรับว่าคุณโทรจริง ประสานจริง นี่ต่างหากที่มันทำให้รูปคดีคุณเสีย ก็วันนี้ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับผู้ได้ชมได้ฟัง ก็ย้ำอีกทีว่าถ้าจะออกสื่อจะแถลงข่าวอะไรก็ปรึกษาทนายหน่อย หลายท่านแล้วก็ยิ่งคนดังคนมีชื่อเสียงเนี่ย มันเป็นโรคเสพติดชื่อเสียงไงไม่รู้ กลัวเสียชื่อเดี๋ยวชื่อพัง รอต้องมีสาบานตัวต้องมาออกสื่อแถลง แต่เข้าใจว่าเขาทำงานกับชื่อเสียงเนาะ ถ้าเสียชื่อไปแล้วมันก็กู้กลับมายาก ก็ก็เหมือนกับคนที่โดนร้องเรียนไปนั่นแหละ ทำไมเขาถึงอยากเคลียร์ เพราะเขาไม่อยากเสียชื่อเสียง ก็เกมนี้เรียกได้ว่า หมองูตายเพราะงูหรือเปล่า เพราะว่าตราบใดที่ศาลยังไม่พิพากษาคดีถึงที่สุด เขาก็ยังอยู่ในฐานะผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาอยู่นะ ยังอยู่ในฐานะผู้บริสุทธิ์อยู่ อันนี้ก็แล้วแต่ศาลจะพิจารณา ผมพูดได้เพียงแค่วิเคราะห์แนวทาง ก็หวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมระวังตัวมากขึ้น สำหรับวันนี้ชอบคลิปนี้เหมือนเดิม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็แวะมาคอมเมนต์กันได้ สำหรับวันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ